เราไม่สามารถแบกรับความรู้สึกใครได้ เราไม่สามารถรับผิดชอบความรู้สึกแทนใครได้ ความรู้สึกใครสุดท้ายเขารู้สึกเอง เขาก็ต้องรับผิดชอบมันเอง จริงที่เราอาจจะช่วยเกื้อกูล รักษาน้ำใจระวังโดยไม่ทำร้ายเขาในบางเรื่องที่เขาอ่อนแอ แต่ท้ายสุดเราไม่สามารถไปแบกรับความรู้สึกใครได้ ถ้าเราทำดีแล้วเหมาะสมดีแล้ว เราก็ต้องอธิบายเขาให้เข้าใจ แต่แม้เขาจะเข้าใจแบบไหน ชีวิตทั้งเราและเขาก็ต่างต้องเดินต่อไป ฉะนั้นทุกคนจึงควรเรียนรู้ที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเราเอง ทุกคนเรียนรู้ว่าเขานั่นแหละคือคนเดียวที่จะช่วยเหลือและเยียวยาตัวเขาเองได้ ไม่ใช่แค่เขา เราเองก็เหมือนกันนะ เราก็ต้องจัดการความรู้สึกของเราให้ดี เพราะความรู้สึกของเราคนอื่นก็แบกไว้ไม่ได้เช่นกัน ถ้าเราต่างมีจุดยืนที่จะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของเรา หมั่นเกื้อกูลและสื่อสาร ทำร้ายใจกันน้อย ถ้ายังเผลอทำร้ายอยู่โดยไม่ได้ตั้งใจ ก็ช่วยเหลือจัดการตัวเองให้ดี แล้วเราจะอยู่โดยไม่ต้องกล่าวโทษ ไม่ต้องให้ใครมารองรับความรู้สึกของเรา เราต่างช่วยกันในส่วนที่ช่วยได้ และช่วยตัวเองในส่วนที่จำเป็นต้องช่วย ขอให้ใจใสบริสุทธิ์และเบาสบาย อย่าเอาความสุขของเราไปฝากไว้ที่ใคร เจริญพร